วิธีการทำมะขามโลโซ ขั้นตอนเหมือนกับการทำมะม่วงกวน ณ ที่นี้ใช้มะขาม หนึ่ง เริ่มจากการปอกเปลือกมะขามแล้วเลาะเมล็ดออก สอง นำเนื้อมะขามที่เลาะเมล็ดแล้ว ใส่ลงในเครื่องปั่น และเติมน้ำลงเล็กน้อย สาม ปั่นเนื้อมะขามให้ละเอียด สี่ นำเนื้อมะขามที่ปั่นจนละเอียดแล้ว เทลงใส่หม้อ และนำขึ้นตั้งเตาไฟโดยใช้ระดับไฟกลาง ห้า พอเริ่มร้อนให้เติมน้ำตาลทรายและเกลือลงไป หก คอยกวนเนื้อมะขามอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ติดก้นหม้อ รอจนเดือดได้ที่และมีฟองผุดออกมา ให้ปิดเตาไฟ เจ็ด นำเนื้อมะขามที่กวนจนได้ที่แล้ว ใส่ภาชนะที่รองด้วยกระดาษไข และเกลี่ยให้เนื้อระดับของมะขามเสมอกัน ความหนาของเนื้อมะขาม มีผลต่อการใช้เวลาการตากให้แห้ง แปด วางกระดาษไขปิดหน้าทับเนื้อมะขามอีกครั้ง และนำไปตากแดด ซึ่งระยะเวลาการตากให้แห้งนั้นไม่แน่นอน ถ้าแดดจัดอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน เก้า เมื่อเนื้อมะขามแห้งแล้วให้นำมาตัดความกว้างความยาวตามที่ต้องการ จากนั้นโรลมะขามให้อยู่ลักษณะคล้ายทองม้วน จากนั้นจะได้ผลิตภัณฑ์มะขามโลโซดังภาพต่อไปนี้ ต้นทุนการผลิตและราคาที่กำหนด ตารางรายการสินค้าและราคา หนึ่ง มะขาม ราคา หกสิบห้า บาท สอง ช้อนตวง ราคา ยี่สิบ บาท สาม ถุงมือพลาสติก ราคา ยี่สิบห้า บาท สี่ กระดาษไข ราคา ยี่สิบ บาท ห้า กล่องบรรจุภัณฑ์ ราคา สิบ บาท หก สติกเกอร์โลโก้ ราคา สี่สิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท กำหนดราคาขายมะขามโลโซ กล่องละ ห้าสิบ บาท